สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ5 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ แบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนปีพ.ศ.ไหนนั้นก็คอยรับฟังรับชม นะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้ข้อมูลไม่ตกหล่นแล้วก็ ข้อมูลดีๆจะได้ไม่พลาดในความรู้ที่ ผมให้ไปนะครับ เหรียญที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ ก็ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญปีพ.ศ.นี้นั่นก็คือปีพ.ศ. 2537 นะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับ เหรียญนี้ผมได้เก็บไว้นานแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ได้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2537 นะครับ ก็ไม่ใช่ปีพ.ศ.ที่ติด1ใน 10 ผลิตน้อย ในเหรียญ5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะ มหาศาลเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 123,443,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งมีสภาพเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ ก็ ด้วยจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ แบบเหรียญตัวอย่างนะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้พบเจอนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ จึงมาทำคลิปให้ความรู้นะครับ ซึ่งเป็นสภาพ ที่ถือว่าเกือบจะ UNC เลยนะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ถ้าจะบอกว่า UNC ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ จึงเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ว่าน้องๆ UNC เลยนะครับ UNC ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับว่า UNC คืออะไรนะครับ UNC ก็คือเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับแบบเหรียญนี้นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่า เกือบ UNC เลยนะครับ จะเห็นว่าแตกต่างกันมากเลยนะครับ เป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ เหรียญทางด้านขวามือเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ มาอย่างมากมายนะครับ จึงไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็ยังพอจะมีราคาอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นสภาพ UNC เลยนะครับ ราคาดีแน่นอนนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับยังมีบางกลุ่มนะครับที่ซื้อขายกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ.นี้นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่เหรียญละ 6 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บวกเพิ่มจากหน้าเหรียญมา 1 บาทนะครับ ถ้าสภาพ แบบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าแบบทางด้านขวามือนั้นยังไม่มีราคาเลยนะครับ